สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบุญตักบาตรวันสงกรานต์ที่วัดป่าโกเทนเบิร์กนะคะ
Jag går ner och hämtar lite sen. Fanns det fler sådana bord eller?
งานกำลังเริ่มค่ะ
Två bord var.
เขาก็เอาเข่าออกไปนั่งบ่
นี่คือข้างในศาลานะคะ วัดป่าแถวแอนยูค่ะ นี่คือพระอาจารย์วัดป่านะคะ กับเด็กน่ารักน่ารักค่ะ
ผู้ชายนะเนี่ย
อันนี้ขายนะคะถุงละ150ด้วยเนาะ
150จ้ะ
150มากไหมหลายของค่ะ
มีปลาส้มมีปลาส้มปลาละ
ปลาส้มนะคะ ซีนกับมี่ค่ะ อันนี้งานไทยนะคะ ฟังเสียงสาวอุดรเสียงสั้นนะคะหนาวค่ะ สิ้นค่ะ
ปลาสลิดจ้า
แม่ปลาสลิดกับมี่ปลาสลิดถุงละเท่าไหร่คะ
100จ้า
ปลาสลิดถุงละ100มื้อเจ้าเบิ่งหากินใสใดเมืองนอกเข้า
ตัวใหญ่
โฆษณาซอยแม่ค้านะคะนี่ผู้ใดอยู่เยตาบอยมาเด้อค่ะ ดูสาวอุดรแล้วใครอยากสั่งได้นะคะ ใต้คลิปได้เลยค่ะ สาวอุดรสิติดต่อให้ค่ะ สาวอุดรสิถามเพิ่นให้นะคะ ผู้ใดอยากได้ค่ะเบิ่งค่ะ มาเมืองนอกหากินได้ยากนะคะปลาสลิดแบบนี้
กุ้งจ้อมก็มีนะจ้าปลา
จอมกับมีพะนะค่ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะ
มาใส่อีก
โอ้บ่แม่นพระเจ้าเลี้ยว
อันนี้เขากำลังตัดสิตักบาตรกันนะคะ ถ่ายสาวๆลง YouTube กันนะ
YouTube ไผนี่
YouTube อันดูได้นะคะ สาวอุดรในต่างแดนส่องเจ้าของ
อ๋อ สาวอุดรต่างแดน
ฝากนะคะ
ติดตามสาวลาวต่างแดน แต่ยังบ่ได้มี YouTube
เดี๋ยวสิติดตามให้ค่ะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่
สาวอุดรในต่างแดนนะคะ นี่
ใช่ละสาวอุดร
นี่ค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ แล้วทางนี้พระเพิ่นก็สิเวียนคืนนะคะ ทำบุญกันค่ะ วันสงกรานต์ค่ะ วันนี้สาวอุดรพามาทำบุญนะคะ มาอีกห้องหนึ่งค่ะ สาวอุดรกำลังถือกล้องให้อีกกล้องหนึ่งไลฟ์สดนะคะ ใส่หลักคือพอเห็น
สบายดีค่ะ
โลกนี้ก็รู้จักเข้ามาทุกเทศกาลเลยนะเธอ มาไม่มาก็เทศกาลใหญ่วันสำคัญต้องมาตลอด
เขาแบบมาให้หนูมาไง
วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ ว้าย อันนี้
ดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย ลอดโพส I år är det samma vecka, samma helg. Fantastiskt. Så vi båda firar påsk och thailändska nyår. ก็ยินดีต้อนรับญาติธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันแรก 2 ปีกว่าๆที่เราได้จัดงานบุญอย่างนี้ แต่ก่อนก็ออนไลน์ออนไลน์นะคะทำบุญออนไลน์แต่มาอย่างนี้มีความสุขกว่าเนาะผู้ใดว่าบ่คือข่อยว่าบ่ ได้มาพอหมู่พอพวก ได้มาไหว้พระไหว้เจ้า ได้มาสรงน้ำพระมื้อนี้มีพิธีสรงน้ำพระ
คนผู้งามกับเว้าเสียงม่วนเด้อค่ะ
โอ้ยนั่นเห็นบ่ หดน้ำดำหัวผู้เฒ่าเด้อสวัสดีค่ะคนสวย ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่โอ้ยเห็นหน้า
สำหรับคลิปนี้ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ